บทที่ ห้า จริยธรรมแกนนำและการนำผู้รับบริการเข้าสู่ระบบการรักษา วัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้ทราบหลักจริยธรรมและแนวปฏิบัติในการทำงานเป็นแกนนำสุขภาพในชุมชน สอง เพื่อให้ทราบข้อควรปฏิบัติของการเป็นแกนนำ สาม เพื่อให้แกนนำเห็นความสำคัญของการเชื่อมต่อผู้รับบริการที่ได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี เพื่อให้เข้าสู่ระบบการดูแลรักษาโดยเร็ว บทบาทและความรับผิดชอบของแกนนำ โดยทั่วไปมีบทบาทหลักๆ ประกอบไปด้วยทำงานเป็นส่วนหนึ่งของทีมสหวิชาชีพ ในการป้องกันดูแลและรักษา ทำงานทั้งในชุมชน หรือที่สถานบริการทางการแพทย์ตามที่กำหนด ออกบริการเชิงรุก ให้ข้อมูลผู้รับบริการเรื่องป้องกัน ดูแล รักษา เอช ไอ วี เอดส์ และโรคอื่นๆ ที่สัมพันธ์กัน เช่น วัณโรค โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ไวรัสตับอักเสบเป็นต้น ส่งต่อผู้รับบริการเข้าสู่บริการที่เหมาะสม และเป็นตัวเชื่อมที่สำคัญระหว่างผู้รับบริการและทีมสหวิชาชีพ ในกรณีที่เพื่อนอาจขาดการติดต่อกับสถานบริการ ไม่กลับมารับบริการตามนัด แกนนำจะมีส่วนสำคัญในการช่วยตามผู้รับบริการ กลับมารับบริการให้ต่อเนื่อง บันทึกการให้บริการเพื่อการติดตามผลการให้บริการ อย่างไรก็ตาม ในหลาย ๆ องค์กร แกนนำอาจมีความรับผิดชอบมากกว่าที่กล่าวมาเบื้องต้น เช่นให้บริการตรวจคัดกรอง เอช ไอ วี หรือให้บริการจ่ายยา หรือเติมยาต้านไวรัส เอช ไอ วี ทั้งการป้องกันและการรักษา หนึ่ง โดยแกนนำต้องมีความเป็นมืออาชีพ เคารพหน้าที่ รักการเรียนรู้ แสวงหาความก้าวหน้าเพื่อรักษามาตรฐานตนเองให้สูงไว้ ใฝ่เรียนรู้อย่าหยุดนิ่ง เข้าฝึกอบรมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้ทันสถานการณ์อยู่เสมอ หาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท บัดดี้สเตชัน ดอท โอ อาร์ จี อย่าพูดถึงงานในทางที่ไม่ดี และไม่อวดตนว่ารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการบริการเชิงรุกที่ตนเองทำอยู่ สอง แกนนำต้องรู้บทบาทหน้าที่ของสมาชิกคนอื่นในทีม รักษาความสัมพันธ์ที่ดี และปฏิบัติต่อเพื่อนในทีมด้วยความเป็นมืออาชีพ มีความเคารพต่อกัน พยายามอย่าล้ำเส้นเพื่อนร่วมทีมด้วยการเอางานของเขามาทำโดยไม่คุยกันก่อน เช่น แย่งเคสกัน สาม แกนนำเปรียบเสมือนต้นแบบสำหรับเพื่อนในการดูแลสุขภาพ ดังนั้นอย่าลืมดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเอง ทั้งกาย ใจ และอารมณ์ ลดพฤติกรรมเสี่ยงต่อการรับเชื้อ เอช ไอ วี และไวรัสตับอักเสบ และเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่างานหนักเกินไปจนกระทบสุขภาพ ควรคุยกับหัวหน้างาน สี่ แกนนำต้องมีความเคารพสิทธิและศักดิ์ศรีของเพื่อนๆที่เราให้บริการ ไม่ใช้ความรุนแรงทั้งร่างกายและวาจา หรือเอารัดเอาเปรียบเพื่อนที่เราให้บริการ ไม่บังคับเพื่อนให้ทำสิ่งที่เขาไม่ต้องการ ไม่ใช้วาจาข่มขู่ แม้ว่าจะโดนยั่วโมโห หรือเพื่อนไม่ทำในสิ่งที่แนะนำว่าดีที่สุดสำหรับเขา ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อน ยินดีเมื่อเพื่อนประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพของตัวเอง ห้า เคารพในความแตกต่างทางวัฒนธรรม ศาสนา หรือธรรมเนียมปฏิบัติ ไม่เลือกปฏิบัติ เพราะความต่างทางเชื้อชาติ หก เคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของเพื่อน ไม่ตัดสินใจสิ่งที่เราอาจคิดต่าง ควรสนับสนุนและช่วยให้เพื่อนบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่เพื่อนเลือกแล้ว เจ็ด ไม่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเคสที่เราทำงานด้วย หากมีจะเป็นประเด็นที่อาจส่งผลกระทบต่อการทำงาน และความเป็นมืออาชีพของเรา ควรปรึกษาหัวหน้างาน ถ้าเริ่มรู้สึกในเชิงชู้สาวกับเคสที่เราให้บริการอยู่ เพื่อหาวิธีจัดการที่เหมาะสม และอาจเปลี่ยนเป็นแกนนำคนอื่นเข้ามาดูแลเคสแทน อย่าแอบไปเดทกับเคสนอกเวลางาน แปด ไม่รับเงินหรือของขวัญที่มีค่ามากๆจากเคสที่เราดูแล ในทางกลับกัน ไม่ให้เคสยืมเงินในจำนวนมาก ปกติหน่วยงานจะมีมาตรการราคาของกำนัลที่เจ้าหน้าที่สามารถรับได้จากผู้ที่เราให้บริการ เช่นไม่เกิน สองร้อย บาท แกนนำไม่ควรรับของมีค่ามากๆจากเคส เช่น นาฬิกาข้อมือ แหวนทอง สร้อยทองที่มีราคาแพงเกินที่หน่วยงานกำหนด เก้า แต่ละหน่วยงานมีขั้นตอนการบริหารงานที่เป็นระบบของตนเอง แกนนำไม่ควรข้ามขั้นตอน ปรึกษาหัวหน้างานหากมีเรื่องที่คิดว่าจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของตนเอง สิบ เมื่อรับรู้เรื่องสำคัญที่ควรจะต้องรายงานหัวหน้างาน แกนนำควรรีบรายงานตามมาตรฐานและกฎระเบียบขององค์กร เมื่อเพื่อนแชร์เรื่องบางอย่าง หรือเราเจอว่าเพื่อนต้องเผชิญกับปัญหาบางอย่าง ที่กระทบต่อสวัสดิภาพและชีวิตของเพื่อน เช่นความรุนแรงที่มาจากคู่ แกนนำควรรายงานเรื่องนี้ต่อหัวหน้างาน สิบเอ็ด กำหนดวันเวลาในการให้บริการให้ชัดเจน ปกติหน่วยงานจะกำหนดวันเวลาและพื้นที่ในการทำงานของแกนนำแต่ละคนไว้ สิบสอง ปฏิบัติตามกฎระเบียบของหน่วยงาน ไม่ใช้ยา หรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ หรือสารเสพติดต่างๆ ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ สิบสาม อย่าให้บริการเกินความสามารถของตนเอง อย่าให้บริการในเรื่องที่เราไม่ได้รับการอบรม หรือไม่รู้จริง อย่าแนะนำในเรื่องที่เราไม่รู้ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการรักษา เช่นบอกให้เพื่อนเปลี่ยนยา หรือหยุดยา หากเพื่อนมีอาการแพ้ยา ควรแนะนำหรืออำนวยความสะดวกให้เพื่อนได้ปรึกษาแพทย์หรือพยาบาลผู้ดูแล สิบสี่ ไม่แสดงความเห็นส่วนตัวที่มีต่อหน่วยงานที่เราทำงานด้วยกับผู้รับบริการ ถ้าผู้รับบริการบ่นถึงคุณภาพบริการที่ได้รับจากสถานบริการทางการแพทย์ที่แกนนำสังกัดอยู่ แกนนำควรแนะนำให้ผู้รับบริการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการโดยตรง เพื่อแก้ปัญหาร่วมกัน หรือแนะนำผู้รับบริการให้เสนอความคิดเห็นปรับปรุงบริการตามช่องทางที่หน่วยงานจัดไว้ สิบห้า รักษาความลับ ข้อมูลส่วนตัวรวมทั้งข้อมูลสุขภาพ และข้อมูลอื่นๆของผู้รับบริการ ไม่เอาข้อมูลเรื่องสถานภาพการติดเชื้อ เอช ไอ วี ของผู้รับบริการไปเปิดเผยต่อผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้รับบริการ สิบหก แกนนำต้องแจ้งผู้รับบริการให้ทราบว่าข้อมูลบางส่วนที่ผู้รับบริการให้กับแกนนำอาจต้องส่งต่อให้เจ้าหน้าที่อื่นในทีมให้บริการ เช่น พยาบาลหรือแพทย์ ภายใต้ข้อกำหนดของกฎหมาย นโยบายของหน่วยงาน หรือเพื่อความปลอดภัย โดยมีเป้าหมายเพื่อการบริการที่เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้รับบริการ สิบเจ็ด บันทึกข้อมูลการให้บริการอย่างถูกต้องและซื่อตรงทุกครั้ง ภายใต้กฎระเบียบของหน่วยงาน การสรุปข้อมูลการให้บริการแต่ละครั้ง ควรดำเนินการทันที อย่ารอนานจนลืมข้อมูล การนำผู้รับบริการเข้าสู่ระบบการรักษา Linked to Care ทำไมต้องพาเพื่อนไปหาหมอ การนำผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เข้าสู่และคงอยู่ในระบบ รวมทั้งกินยาอย่างสม่ำเสมอ สามารถกดปริมาณไวรัสในกระแสเลือดได้ ปริมาณไวรัสจะลดลงเรื่อยๆ จนตรวจไม่พบ สุขภาพแข็งแรงขึ้น ลดความเสี่ยงในการถ่ายทอดเชื้อให้คู่ แต่บางครั้งเพื่อนไม่อยากไปหาหมอ เจ้าหน้าที่ภาคสนาม แกนนำจึงควรมีความละเอียดอ่อน ในประเด็นที่เพื่อนอาจจะมีความกังวล และช่วยเพื่อนค้นว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้ยังไม่อยากรักษา รวมทั้งหาวิธีแก้ไขร่วมกัน ไม่ใช่ทุกคนที่ทราบว่าตนเองได้รับเชื้อ เอช ไอ วี แล้วจะพร้อมเข้าสู่กระบวนการรักษาทันที ตัวอย่างปัญหาที่อาจส่งผลให้เพื่อนไม่อยากไปหาหมอ เช่น อยู่ในช่วงความรู้สึกท่วมท้น ทำอะไรไม่ถูก หลังจากเพิ่งรับทราบว่าตนเองติดเชื้อ เอช ไอ วี หมอนัดหลายรอบมากในระยะเวลาสั้นๆ มีปัญหาสุขภาพอื่นๆทับซ้อน หรือมีปัญหาด้านจิตใจอื่นๆ กังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ประกันไม่ครอบคลุม ตื่นเต้น กังวลในการไปหาหมอ หรือไปรับบริการ มีปัญหาในเรื่องของการเดินทางไปหาหมอแต่ละครั้ง ค่ารถค่อนข้างแพง หรือบ้านไกลจากโรงพยาบาลมาก กังวลเรื่องการรักษาความลับเรื่องการติดเชื้อ แล้วเจ้าหน้าที่ภาคสนามแกนนำสามารถทำอะไรบ้าง เพื่อนำเพื่อนเข้าสู่การดูแลรักษา เพื่อนที่ยังไม่เข้าสู่การรักษา รวมถึงเพื่อนที่ขาดนัด หรือออกจากระบบดูแลรักษาโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือเพื่อนที่ยังไม่เชื่อมเข้าสู่ระบบ แม้จะได้รับการวินิจฉัยแล้ว เจ้าหน้าที่ภาคสนาม แกนนำควรวางแผนติดต่อเพื่อนกลุ่มนี้ เพื่อพาเพื่อนเข้าสู่การรักษา แกนนำ เจ้าหน้าที่ภาคสนาม สามารถช่วยเพื่อนคิดว่าจะลดอุปสรรค หรือแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไร โดยอิงจากประสบการณ์ และทรัพยากรต่างๆในชุมชน หรือจากองค์กรตนเอง แกนนำสามารถช่วยแนะนำเพื่อนว่าควรจะถามอะไรหมอบ้าง และนัดหมายติดต่อผลการรักษาบ่อยขนาดไหน หรือแนะนำข้อมูลอื่นๆที่ควรรู้เกี่ยวกับสถานบริการที่เพื่อนจะไป ข้อมูลอะไรบ้างที่เพื่อนควรรู้เพื่อส่งเสริมให้เพื่อนไปตามนัด แกนนำควรแจ้งข้อมูลต่อไปนี้ให้เพื่อนได้ทราบ ถ้าเป็นไปได้ให้เขียนใส่กระดาษให้เพื่อนเก็บไว้ วันเดือนปีที่นัดหมาย เวลาที่นัดหมาย และควรมาถึงกี่นาทีก่อนเวลานัด ชื่อคลินิกโรงพยาบาลที่อยู่ห้องหมายเลขอะไร ทางไปโรงพยาบาล และเมื่อถึงโรงพยาบาลแล้วคลินิกอยู่ตรงไหน ชื่อเจ้าหน้าที่ที่จะไปติดต่อ เช่น หมอแกนนำที่ประจำอยู่พยาบาลณโรงพยาบาลนั้นๆต้องนำสิ่งใดติดตัวไปบ้างเช่นบัตรประชาชนยาที่กินอยู่หรืออื่นๆข้อมูลเรื่องการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่ควรจะตรวจให้เรียบร้อยก่อนถึงเวลาพบแพทย์ต้องตรวจก่อนเวลานัดเท่าไหร่เพื่อให้ผลการตรวจเสร็จเรียบร้อยก่อนพบแพทย์และข้อมูลเฉพาะอื่นๆที่จำเป็นเพื่อการนัดหมายที่สำเร็จสรุปข้อปฏิบัติที่ดีในการส่งเสริมการมาตามนัดการยกเลิกนัดหรือการเปลี่ยนวันนัดอย่าสักแต่ว่านัดช่วยเพื่อนดูตารางเวลาส่วนตัวด้วยเพื่อให้มั่นใจว่าเพื่อนจะมีเวลาว่างและสามารถรักษาเวลานัดได้จริงดูให้มั่นใจว่านัดหมายสำคัญต่างๆทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวไม่ซ้อนกับการนัดพบแพทย์ ไม่ว่าจะก่อนระหว่างหรือหลังการพบแพทย์ถามเพื่อนด้วยว่ามีสมาชิกในครอบครัวที่เพื่อนต้องดูแลไหมถ้ามีช่วยเพื่อนดูว่าจะมีคนมาช่วยดูแลแทนไหมระหว่างเพื่อนไปพบแพทย์อำนวยความสะดวกหรือจดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการนัดหมายให้รวมถึงที่อยู่โรงพยาบาลคลินิกที่ชัดเจนเช่นตึกไหนชั้นไหนห้องเบอร์อะไรโรงพยาบาลคลินิกตั้งอยู่ใกล้แหล่งที่สังเกตเห็นได้ง่ายช่วยเพื่อนคิดว่าจะเดินทางไปโรงพยาบาลด้วยวิธีใดจึงจะสะดวกที่สุด และต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้างเช่นค่าตั๋วค่าน้ำมันหรือใช้รถของหน่วยงานถ้าจำเป็นแกนนำเจ้าหน้าที่ภาคสนามจะต้องไปกับเพื่อนเพื่อให้มั่นใจว่าเพื่อนไปถึงที่นัดหมายได้โดยสวัสดิภาพช่วยเพื่อนดูว่าจะต้องติดต่อใครที่คลินิกที่จะเป็นบุคคลหลักในการอำนวยความสะดวกในการเข้ารับบริการก่อนพบแพทย์พยาบาลแนะนำเพื่อนให้คิดและเตรียมคำถามหรือข้อกังวลใจที่ต้องการสอบถามพูดคุยกับแพทย์ล่วงหน้าเพื่อจะได้ใช้เวลาช่วงนั้นได้มีประโยชน์สูงสุดหากเพื่อนมีคำถามหรือข้อกังวลเรื่องใดเป็นพิเศษและแกนนำเจ้าหน้าที่ภาคสนามคิดว่าการไขข้อกังวลหรือตอบคำถามเหล่านี้อาจจะใช้เวลามากกว่าช่วงเวลาพบแพทย์ที่เตรียมไว้แกนนำเจ้าหน้าที่ภาคสนามควรช่วยหาแหล่งความช่วยเหลือเพิ่มเติมที่สามารถช่วยตอบคำถามเหล่านี้ได้รวมถึงการพูดคุยพิจารณาคำถามและข้อกังวลของเพื่อนกับทีมงานในองค์กรของตนล่วงหน้าเพื่อให้มั่นใจว่าข้อกังวลของเพื่อนได้รับการตอบสนองในกรณีที่เพื่อนอาจจะเปลี่ยนแพทย์อย่าลืมช่วยตรวจให้เรียบร้อยว่าต้องนำเอกสารหรือข้อมูลสุขภาพอะไรไปบ้างเช่นผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการใบสั่งยาหรืออื่นๆถ้าเพื่อนไม่เคยไปโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ภาคสนามควรเสนอตัวในการไปคลินิกมาก่อนแกนนำรอพบเพื่อนที่สถานที่นัดหมายหรือไปส่งเพื่อนที่สถานที่ดังกล่าวย้ำเรื่องความสำคัญของการไปพบแพทย์ตามนัดเพื่อให้มั่นใจว่าเพื่อนจะได้มีสุขภาพที่ดี แกนนำเวลานัดหมายเจ้าหน้าที่ภาคสนามสามารถโทรติดตามเพื่อนในเรื่องที่เกี่ยวกับการนัดหมายรวมถึงโทรเตือนวันถามสาเหตุที่เพื่อนขาดนัดและช่วยเพื่อนทำการนัดหมายใหม่แกนนำเจ้าหน้าที่ภาคสนามสามารถช่วยเพื่อนในการขอยกเลิกนัดและเปลี่ยนเวลานัดใหม่โดยควรอธิบายให้เพื่อนเข้าใจว่าหากไม่สามารถไปพบแพทย์ตามนัดได้การแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบล่วงหน้า จะช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถปรับการบริการและตอบสนองความต้องการต่อผู้ใช้บริการรายอื่นได้ดีขึ้นโดยถ้าจะยกเลิกควรยกเลิกและขอเปลี่ยนเวลานัดอย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเวลานัดหากเป็นไปได้ให้คำแนะนำเพื่อนว่าจะเปลี่ยนการนัดหมายได้อย่างไรโดยใช้วิธีที่สถานบริการสะดวกเช่นโทรแจ้งบอกผ่านไลน์หรือผ่านอีเมลช่วยอธิบายให้เพื่อนเข้าใจว่าการขอเวลานัดใหม่อาจเร็วหรือช้ากว่าที่เพื่อนต้องการได้ แกนนำเจ้าหน้าที่ภาคสนามควรได้รับอนุญาตจากเพื่อนก่อนที่จะให้ข้อมูลใดๆกับโรงพยาบาลอันจะทำให้มีการเปิดเผยสถานะการติดเชื้อของเพื่อนโดยไม่ได้ตั้งใจในระหว่างการทำการนัดหมายไม่ว่าจะทางโทรศัพท์เมลหรือทางการสื่อสารอื่นๆถ้าจำเป็นแกนนำเจ้าหน้าที่ภาคสนามอาจจะช่วยจัดการยกเลิกนัดและเลื่อนการนัดหมายใหม่ให้เพื่อนเลยได้อย่างไรก็ตามหากเพื่อนมีความสามารถในการจัดการเวลานัดหมายต่างๆได้เองแกนนำเจ้าหน้าที่ภาคสนามควรระวังการเข้าไปอำนวยความสะดวกมากจนเกินไปในเพื่อนที่มีความสามารถจะรับผิดชอบและติดต่อสถานบริการได้ด้วยตนเองอยู่แล้วแกนนำเจ้าหน้าที่ภาคสนามสามารถช่วยอธิบายให้เพื่อนได้ว่าเมื่อไปพบแพทย์ตามนัดครั้งแรกขั้นตอนจะเป็นอย่างไรรวมถึงการตรวจร่างกายการตรวจทางห้องปฏิบัติการและการติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่แกนนำเจ้าหน้าที่ภาคสนามสามารถพาเพื่อนไปโรงพยาบาลคลินิกได้ตามหน้าที่การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายครับ